ขอบคุณครับ
อุ้ยแหวกได้มากกว่านี้หรือเปล่า
ครับผม ก็สวัสดีครับอ้าวไม่อันนี้ไม่ไม่
อ่ะเต็มรางวัลเราถามจริงๆเราเบื่อการรับรางวัลหรือยัง
ถือถือถือว่าเป็นเกียรติมากเพราะว่าจริงๆแค่แค่ได้ร่วม list กับคนเหล่านี้มันก็โหเป็นเกียรติมากแล้วทุกคนเป็นตัวท็อปมากๆ
พี่อยากรู้ความรู้สึกที่เดินไปหยิบไปหยิบรางวัลตัวนี้ออกมาเป็นยังไงบ้าง
โอ้มันมันมันรู้สึกว่าขอบคุณจริงๆขอบคุณตัวเองอ่ะตอนนั้นที่เดินขึ้นไปแล้วรู้สึกว่าเออที่เราพาตัวเองมาครึ่งทางแล้วแฟนคลับพาเราไปครึ่งทาง
อ๋อ
การรับรางวัลในทุกเวทีมันมีความตื่นเต้นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นตลอดเลยมันไม่รู้ว่าทำไมมันตื่นเต้นแต่ว่ามันแบบ
อ่า
คือทุกคนดูจริงจังมากเนี่ยแบบฮะทุกคนเดินไปแบบว่า รับอะแล้วผมรู้สึกว่าเออมันมันมีความมวลนั้นอยู่
อ่า อ่า
ที่ที่แบบทุกคนเป็นคนที่เป็นมีเกียรติได้รับสิ่งนี้ทั้งนั้นอะไรเงี้ยก็เลยมีความเกรงตรงนั้นอยู่ประมาณหนึ่ง
อ่า อ่า
ไม่ย้อนกลับไปวันที่เราทำเพลงเราคิดว่าเราจะต้องได้รางวัลเราเตรียมไหมว่าเราจะมีสคริปต์ยังไงจะต้องพูดยังไงหรือทำหน้ายัง
มี speech ไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อเริ่มคิดตั้งแต่วันนำเพลงเลยเหรอ
ไง มันต้องมีความเตรียมพร้อมไหมว่าเราต้องได้ยืนตรงนั้น
เออ
ไม่ไม่จริงๆพูดตามตรงเลยไม่เคยคิดเลยแล้วก็จริงๆนี่ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่า เกินความคาดหมายเออใช่เกินเกินความคาดหวังไปเยอะมากแล้วก็เอ่ออย่างที่บอกเลยก็คือ
เกินฝัน
เราได้เห็นเลยศิลปินทุกคนอะใน list อะก็คือแบบ
อ่า
โอ้เก่งๆกันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะมันเป็นการย้ำเตือนมากกว่าว่าเรามีความสุขแค่ไหนตอนที่เราทำงานแล้วก็ขอบคุณตัวเองมากๆขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับเองมากๆ
อ่า
การทำเพลงในยุคนี้มันยากมันเจเพราะว่าแต่ละคนค่อนข้างมีสไตล์แล้วก็มีความสามารถเฉพาะตัว
เออผมว่าตลาดมันกว้างขึ้นก็จริงแต่การที่เราจะแบบ break through หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาได้อะไรเงี้ยผมว่ามันก็มีความยากของมันอันนี้ถ้าคนคิดว่าโอ้ฉันจะแบบจะดังหรืออะไรเงี้ยแต่ผมให้มองว่าการทำเพลงการทำศิลปะมันคือความสุขมากกว่าแล้วมันอาจจะไม่ต้องไปแข่งกับคนในตลาดเราไม่ต้องพยายามแบบทำเพลงฮิตหรืออะไรแต่เราทำเพลงแบบเราแล้วสุดท้ายถ้าเพลงเรามันเป็นของเราจริงอ่ะมันจะแตกต่างในตลาดด้วยตัวเอง
อ่า
อืมอะไรที่มันทำให้เรารอว่ามันเป็นเพลงของเราเพราะว่าเจฟก็ค่อนข้างที่
เพราะไม่มีเงินครับตอนนั้น
เส้นทางเส้นทางเส้นทางการเดินทางเราค่อนข้างที่จะยาวนาน
พูดพูดไปแล้ว ใช่ใช่จริงๆตอนนั้นอันนี้พูดจริงๆเลยคือเริ่ม produce ว่าไม่มีเงินจ้างเขาทำก็เลยต้องทำเพลงทุกอย่างก็เลย
อ่า
produce เป็นเขียนเนื้อเองเขียนเมโลดี้เองเพราะว่าไม่มีเงิน แต่มันทำให้เรารู้ว่าอ๋อการเขียนเพลงเองมันไม่ได้ยากนี่หว่ามันมันแค่เราต้องเอาตัวเองออกมาแล้วกล้าที่จะเขียนมากกว่าไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะมองยังไง
เออ
แล้ว goal ของเจฟมันมี goal ในการเป็นศิลปิน
มีไหม
ผมว่าจริงๆมันเป็นความฝันผมเสมอว่าอยากทำ world tour เนาะซึ่งตอนนี้มันก็ค่อยๆ
อ๋อ
อืม
เราก็เริ่มเดี๋ยวจะมีเฟสสองที่เราไปในเอเชียที่เมืองที่เราไม่ได้ไป
อ่า
แล้วก็อาจจะมีไปในโซนที่เป็นแบบโซนยุโรปหรือโซนอเมริกาบ้างอะไรก็ต้องรอติดตาม
อะไรที่มันทำให้เจฟมีประสบความสำเร็จในวันนี้ถ้าถามแบบ
พี่พี่สื่อไงครับ
โอ้ยอยู่เป็นอยู่เป็น
ปากหวานมากเลย
ตัดแบ่งตัดแบ่ง
อ่ะเป็นยังไงบ้างมันมันอะไรที่รู้สึกแบบว่าเราไม่ท้อแท้ระหว่างทางเพราะบางคนรู้สึกว่าทำแล้วมันไม่ดังก็ไปทำดีกว่า
ครับผม จริงๆผมเป็นคน obsess กับการร้องเพลงมาก
อ่า
ไม่มีใครรู้เลยคือที่ผมเล่าคือเรื่องจริงคือเมื่อก่อนอะผมร้องผมชอบร้องเพลงจริงแต่เพื่อนผมไม่ชอบไง
อ่ะ
รำคาญ <laughs> ก็คือแต่เรา obsess กับมันมากจนเรารู้สึกว่าต่อให้เราไม่ทำอาชีพนี้เราก็ยังร้องเพลงเหมือนเดิม
อ่า
มันคือความสุขในตอนที่ทำมากกว่าความสุขตอนที่เราได้ feedback มามากกว่า
แต่พอวันนี้เราประสบความสำเร็จแล้วเราเคยมองย้อนกลับไปไหมว่าถ้าตอนนั้นเราเราหยุดตอนนั้นเราแบบ
อ่ะ
เออเราหยุดลงกลางทาง
หรือวันที่หรือวันที่น้องด่าเราที่เราร้องเพลงในห้องน้ำแล้วมันเสียงดังอ่ะ เออ
ก็จริงๆก็รู้สึกเนี่ยตอนที่เราเงยหน้าในใน stage เออขอบคุณเนาะที่เราไม่ไม่เลิกล้มไปก่อนอะไรเงี้ยแล้วหวังว่ารางวัลนี้มันจะเป็น inspiration ให้กับ วันนี้มีน้องๆศิลปินมาที่เป็นศิลปินใหม่ๆด้วย หวังว่ามันจะเติมไฟให้เขาเนาะในการทำงานเพลงที่แบบตัวอยากจะทำมาตลอดอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนผมรู้สึกว่ามันยากมันไม่มีใครมาบอกไงว่าต้องทำยังไงไปต่อยังไงอะไรเงี้ยเออมันแค่ว่าเราใช้ความรักนำไป
อ่ะแล้วถ้าคนถามว่าทำยังไงให้ประสบความสำเร็จเจฟจะบอกน้องๆยังไงบ้างเวลาน้องถาม
ผมถือไว้ก็ได้พี่เป็นไมค์ฮะ
เวลาน้องๆถามว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จอย่างพี่เจฟเราจะมีแนะแนวยังไง
ผมว่ามันไม่มีคำว่าประสบความสำเร็จอย่างใครหรอกประสบความสำเร็จอย่างเจ๊ประสบความสำเร็จอย่างนู้นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันมีแต่ความว่าประสบความสำเร็จแบบที่ตัวเองจะประสบความสำเร็จเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่สามารถ copy ใครเพื่อให้เราประสบความสำเร็จได้เราต้องเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุดมันถึงจะประสบความสำเร็จได้
แต่สมมติถ้าเขามาขอคำแนะนำว่าเอ้ยเขาแบบเขาเจออย่างเราที่แบบมีคนบอกว่าหยุดหยุดหยุดอะไรอย่างเงี้ยเราจะบอกเขาว่ายังไง
เขาอยากเป็นเหมือนพี่เจฟ
ผมว่าหาตัวเองให้เจอแล้วก็หางานศิลป์หา experience ที่เราเจอมาในชีวิตอะเอาออกมาเขียนเขียนสิ่งที่อยู่ในใจแล้วก็อย่าพยายาม ไปทำให้มันเหมือนแบบเหมือนใครบางคนที่แบบว่า เขาเรียกอะไรตามกระแส
อ่า
ไปอย่าไป copy เพราะว่าสุดท้ายแล้วพอมันเป็นตัวเรามันจะมี sound อะไรหลายอย่างอย่างผมเนี้ยตอนเด็กๆแม่บ้านชอบเปิดเพลงหมอลำอย่างเงี้ยลูกทุ่งอย่างเงี้ยมันก็มี sound พิณ sound อะไรบางอย่างในเพลงคือมันมันเป็นอะไรที่
อ่า
unique เพราะเราโตมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นอ่ะสิ่งที่สุดคือเอา sound ที่มีอยู่ในตัวเอามาเขียนเพลงดีกว่า
ว่าเจฟจะไปหมอลาม
อ๋อก็
ไม่แต่สงกรานต์เราก็เต้นไว้ดีอยู่นะ
อาจจะ ก็
สงกรานต์มาเต้น
ไหนๆพี่ลำไยเขามาประกาศชื่อให้เราแล้ว
อ่า
จะมี collab กันเหรอ
ของจิ้นของแค่
featuring กันไหม featuring ไหม
นี่เซ็นเซอร์ยากมากเพราะว่าไม่รู้จะร้องท่อนไหนเลย
อ้าว
เราอยากจะแนะนำน้องๆรุ่นใหม่ที่อยากเป็นนักร้องยังไงบ้าง
ครับ จริงๆก็อยากให้ คือมีความสุขต้องถามตัวเองว่ามีความสุขกับการทำสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่าเราเรามีความสุขจนเรารู้สึกว่าหยุดไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้ามีความสุขตรงนั้นอะทำไปเถอะแล้วก็เรื่อง feedback เรื่องของ reward เรื่องของอะไรเงี้ยมันเป็นหน้าที่คนอื่นหน้าที่ของเราแค่ทำงานที่มีความสุขทำงานที่ดีก็พอ
เจฟอย่างคอนเสิร์ตที่ผ่านมา
อ่ะ
เดี๋ยวทิมหน้าเหรอ คอนเสิร์ตที่ผ่านมาหลายคนจับจิ้นกับนนท์
ครับผม
มีการแตะตัวมีการแบบ
เอ็นเจเอ็น
มันยัง
เออ
เจบ้างเอ็น
ไงล่ะ อ่า
มันยังไงบ้างมันยังไงบ้างมันมันเป็น feeling หรือว่ามันแบบเคิร์ฟหรือว่ายังไง
มันเคลิ้มไหมมันเคลิ้มไหม เออ
ไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน
ไม่รู้มันเกิดขึ้นได้ไงแต่คือจริงๆผมอยู่กับนนท์อ่ะมันก็คือนนท์
รู้สึกแหละ
นนท์ไม่ใช่ ไม่คือคืออย่างที่บอกบอกในคอนเสิร์ตก็คือนนท์อ่ะเป็นคนที่เวลาผมหันไปอ่ะมันจะคอยอยู่ตลอดมันจะคอยรับเราตลอดอะไรเงี้ยไม่ปล่อยให้เราเหงา
support support
เออเวลาเราเล่นมุกอะไรอะไรเงี้ยหรือเขาเล่นมุกมาอะไรเงี้ยเราคอยรับส่งกันตลอดผมรู้สึกว่าเออเหมือนพออยู่ตอนนั้นเรารู้สึก safe แล้วก็ นนท์เนี่ยเป็นคนที่อยู่ในวงการมานานมากๆคือผมเนี่ยอาจจะอยู่แบบสิบปีก็จริงแต่สิบปีแล้วมันหายไปแล้วมันหลายปีอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่นนท์คือเขาอยู่มาตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนแบบเออผมได้ได้ inspiration จากเขาเนาะแล้วก็เหมือนมีเพื่อนที่เราสามารถคุยแล้วเราเข้าใจกันได้ในในบางมุมที่บางคนอาจจะไม่ค่อยเข้าใจ
อ่า
คือเพราะอยู่กับเขามากมันเลยทำให้เจฟปลดล็อกไปทุกอย่างอย่างเวลาไม่ต้องมาแคร์เราก็ต้องเต้นตามนนท์
นี่เขาเรียกว่าชงจิ้นนะเนี่ย
เออ
สบายเออยังไงบ้างมันปลดล็อกไหม
เป็นเป็นฝีพายเป็นฝีพาย
ตลกมากแต่ว่าเออจริงๆอะเราอยากทำโชว์ที่มันแบบว่าเราได้ออกไป explore เพราะเราจะไม่ค่อยเห็นนนท์เต้นเราก็ไม่ค่อยเห็นผมเต้นหรือเปล่าวะเออแต่ว่าไม่ค่อยเห็นผมเต้นเท่าไหร่
อ่า
อ่าฮะ
แต่เหมือนแบบพอเรามาเจอกันอะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำเคยทำสิ่งนู้นสิ่งนี้มาแล้วเราทำสิ่งใหม่ๆบ้างไหมอะไรเงี้ยคนคนเราอาจจะอยากเห็นในมุมที่มันแบบไม่เคยเห็น
อ่า แต่
เรา
คุณเห็นไหมคะกระแสที่เอ่อที่กระแส
จริตอะแต่จริตเรามันก็จะล้ำมากจริตเรามันได้มากเลยนะ
หรือจริงๆคนไม่ควรเห็นมามุมเนี้ย
เอ้ย
เออ
มันไปแล้วเจฟ
มันดีมันดีมันดี
มันไปแล้ว
อ๋อมันไปแล้วใช่ไหมมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
แล้วคนก็ว้าวกับสิ่งที่รู้สึกว่าอ้าวเจฟเจฟคูคูไปไหน
เออมันไม่เคยมีอยู่นะพี่
เอ้ย
ผมพยายามจะคีปคูลอยู่แต่มันไม่เคยได้สักครั้งหนึ่ง
เออแต่รู้ตัวไหมเวลาเราพูดถึงเรื่องกับนนท์เนี่ยเราเสียอาการอยู่
ตาแววเหรอ
พวกคุณสองคนอ่ะ
ไม่แต่เห็นไหมว่าแฟนๆเขาแบบเออเขา
นี่ ชงใส่ไวมาหลายคู่แล้วนะ
เออ
จิ้นคุณมากนะ
เอ็นเจ
คือ
คุณแบบสบาย
ไงมาแล้วไง
คือผมผมพูดเสมอว่าหน้าที่จิ้นเป็นหน้าที่แฟนคลับเออ
อ่า
มันเราเราแค่ไม่ใช่
แต่เรามีที่เสิร์ฟไง
เราแค่เราแค่ใช้ชีวิตของเราเป็นธรรมชาติก็พอ
เดี๋ยวนะธรรมชาติคุณมันอย่างนี้เหรอสองคนอ่ะ
อ่ะพี่พี่ถามพี่ต้น
ใช่คือผมเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ทุกวันนี้สบตานนท์มีแบบเขินไหมมีเขินไหม
ไม่พี่
มีเขินป่ะ
ไม่งั้นพี่ถามว่าเราได้เราได้มองลอดแว่นเขาไปไหมว่าตาเขาเป็นประกายยังไง
ไม่ค่อยเห็นตลับแว่นมันสิบอันมันสลับเปลี่ยนได้หมดใช่
อ๋อ
มันมีแบบเคิร์มเคิร์มเคิร์ม
ไม่มีครับพี่
แต่เขาส่งมุกอะไรมาเจฟรับหมดรับจบที่เจฟนะ
เออมันชอบไงเออ
ชอบนนท์
ชอบนอนเหรอ
ไม่ชอบมุกที่เขาเล่น
อ๋อนึกว่าชอบนอน
พี่หิวก็หิวกาแฟเดินไปซื้อตรงนี้ได้
เออ
เจฟเลี้ยง เจฟเลี้ยงกาแฟว่ะ
เออเมื่อกี้พี่ไม่ได้กินกาแฟ
เออก็คือเข้าใจกันเป็นคนแบบเซนส์ใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือคือรู้ทันกันอย่างนั้นเหรอเจฟ
อะไรแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย
หรือว่ามันเป็นคนประเภทเดียวกัน
คนแบบคนดีๆเหมือนกัน
อ่
อ่า
คน
โอเค
า
ดีๆ
แล้วพวกบนเวทีนี่มันมันมันสดไหมหรือยังไงหรือว่าส่งให้กันโบ๊ะบะ
สบายใจแล้ว
เตรียมกันเลย
เลย
เตรียมกันหรือเปล่าหรือว่า
ยังไงหรือว่า
สังเกตกันไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปอย่างนี้นนท์
เป็นมุกสด
อ๋อไอซ้อมท่าเต้นอะซ้อมแต่มุกมันไม่ได้ซ้อมเท่าไหร่ส่วนมากสดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
อ่ะพอมันเกิดกระแสมาเราได้ปรึกษา
ได้คุยกันไหมกับนนท์
ครูเราไหมว่าเอ้ยมันยังไง
ปรึกษาหา solution เหรอ
อ่า
ถามถามความรู้สึก
ยังไงดีอ่ะนนท์
ฮัลโหล
เราควรจะ
มึงทำไงดี
คิดออก
ไปต่อ
วะอย่างเงี้ยเหรอ
อ่าเราจะ
เราจะไปต่อดี
ไม่มี
ไปต่อ
ไหม
ไม่มีไม่มีเราก็ธรรมชาติของเราคือผมผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะอยากเห็นความเป็นธรรมชาติอยู่แล้วถ้าเราไปคิด
อ่า
อ่า
เรื่องเนี้ยมันจะกลายเป็นว่าเราไปพะวงหรือไปไปอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
แล้วแล้วลุค
ผมรู้สึกว่าให้มันเป็นธรรมชาติไป
ลุคครูของเจฟจะได้เห็นกันอีกไหม
ก็เห็นอยู่เรื่อยๆผมก็เท่เมื่อกี้ตอนเดินไปรับรางวัลก็สะดุดอยู่
อ่า
เออเราก็มีสะดุดอะไรอะผมอะ
อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าเรื่องเรื่องด
ดราม่า
ขออนุญาตถามแล้วกัน
ราม่าในคอนเสิร์ต
ครับ
เออวันวัน
ดราม่าเพลงเรา
น้องเออน้องไบรท์
อ่า
คอนเสิร์ตเพลง
ไบรท์ไบรท์เพื่อนเรา
ครับ
กับน้องไบรท์เป็นไงบ้าง
ซ่อนไม่หาเนี่ยของที่พี่ไบร์ทไปร้องเกิดเป็นดรา
คน คนไปโฟกัสเรื่องเรื่องนี้เรื่องการร้องเพลง
จริงๆ คือต้องบอกว่า element ในโชว์มันมีหลายอย่างมากๆ
อ่า
ที่มันแบบอยู่ดีๆผุดเพิ่งผุดขึ้นมาอะไรเงี้ย อย่างผมร้องเพลงกับไบร์ทมันมีบางเพลงที่แบบเพิ่งมีต่อหัวออกมา เพราะฉะนั้นบางทีมันแบบโหมันมีหลายอย่างน้อยสักการขึ้นคอนเสิร์ตมันเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นผมว่าคือแต่ว่าผมอะไบร์ทเป็นคนที่พยายามมาก มีคน passion มากผม มันนัดตลอดว่าเฮ้ยพี่ไปท่อนนี้เดี๋ยวผมจะอย่างนี้ได้ไหมพี่แบบอันนี้นะคือผม
อ่า
cheer up น้องตลอด แล้วก็ติดตามผลงานน้องตลอดเพราะว่าผมว่าไบร์ทก็เป็นในแบบที่ไบร์ทดีที่สุดแล้วไบร์ทก็จะเป็นแบบดีที่สุดเพิ่มไปเรื่อย
อืม อืม อืม
คือเรายืนยันว่าเขาก็ตั้งใจแล้วก็เต็มที่แล้วอะไรเพราะเราคนบางคนจะมองว่าดูเขาเหมือนกับแบบไม่ซ้อมอ่อน
ไอ้ ที่ อ่อนซ้อมอะไรเงี้ย
ไม่พี่พี่เอ่อมันมันอาจจะมีหลาย ๆ คลิปอย่างเช่นแบบว่าไปถอด in-ear อะไรเงี้ย
อ่า
เพราะว่า in-ear ผมก็ไม่มันไม่นี่เหมือนกัน
มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอืม
ใช่มันไม่มีปัญหาอย่างเช่นแบบ delay บ้างหรือว่ามันมัน noisy มาก
อ๋อ
ๆ อะไรเงี้ยมันก็มีบางมุมอะไรพวกนี้เหมือนกันที่บางทีมันเป็น
อืม
technical problem ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันเองวันแรกผมวันสองผมติดอยู่ในราง ข้างล่าง
อ๋อ
อ่า
แล้ว safety หลุดก็มีมันมันมันมีอะไรพวกนี้
อ่า
อาจจะพอเห็นเรายืนอยู่ข้างหลังใช่ไหมกลัวเขาขึ้นอ่ะ
เกิดขึ้น ผมยืนอยู่ตรงกลางเลย แล้วบอกว่ากลางมันเลย
เออ
แล้วผมก็ถอยมาอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นอ่ะมันมันมันมีหลายอย่างมากที่เกิดขึ้นโดยที่
อ่า
อืม
เราไม่ได้เราไม่สามารถพูดออกมาได้
แต่ว่าเจฟก็ได้รับกระแสต่างๆ
แล้วเราให้กำลังใจเขายังไงเพราะว่ามันเป็นวันแรกอีกวันนึงเขาจะต้องขึ้นเวทีอีกอะไรอย่างเงี้ย
น้องยังไง
ไบร์ทเป็นคนเข้มแข็งมากนะไบร์ทเป็นคนที่แบบคือแบบเฮ้ยพี่แบบผมทำได้พี่ผมจะทำให้ดีขึ้น ในวันที่สองไบร์ทร้องดีขึ้นแบบมากๆอืมผมผมเห็น
น้องน้องได้มาปรึกษาไหมพอหลังจากวันแรก แล้วมาเขาได้มาปรึกษาไหมว่าเอ้ยเพลงยังไงที่
มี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 แล้วก็มีแบบมีปรับปรุงมีแบบว่าเฮ้ยแบบอันนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็รู้สึกว่าเออน้องมันมันตั้งใจมาก
เออ ถ้าในฐานะของขอโทษนะในฐานะของที่เป็นเจ้าของเพลงพอเราได้ยินเขาร้องแบบ
ๆผมว่าทุกคน คือผมไม่เชื่อว่ามีเวอร์ชันที่ดีที่สุดเวอร์ชันเดียวผมไม่เชื่อว่าเวอร์ชันผมคือดีที่สุด
อืม
ทุกคนมีรสนิยมในการฟังเพลงที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะมาจ้าว่านี่คือดีไม่ดี เพราะฉะนั้นเออมันขึ้นอยู่กับแต่ละคนมองว่าอันนี้เราชอบอันนี้เราไม่ชอบมากกว่า
ในคอนเสิร์ตครั้งเนี้ยเราสี่คนคิดว่าเราซ้อมกันเต็มที่มาก
โอ้เต็มเต็มที่ถ้าจะนอนที่ห้องซ้อมแล้วนะครับ
เฮ้
อีกนิดนึงจะนอนที่ห้องซ้อม
ยน้องไม่ได้เหรอ
ไม่แต่ชุดเราดูเตรียมนอนเหมือนกันนะ
พี่พี่หลบตรงนี้นะพี่เอาอันนี้ไปไปรวมกันเป็นก้อนเดียว
อ้าวแกจะได้กาแฟป่ะไปเร็ว
เจมส์บอกความรู้สึกของไบร์ทไหมครับว่าค่อนข้างโดนหนักเหมือนกันทั้งแบบว่ากระแสวิจารณ์แล้วก็คอมเมนต์
จริงๆจริงๆเป็น จริงๆจริงๆผม หนึ่งก็คือเป็นห่วงแล้วก็แต่เชื่อเชื่อมั่นว่าไบร์ทเป็นคนที่เข้มแข็งมาก เพราะฉะนั้นผมผม เขาก็ต้องแบบเต็มที่ในในทุกๆงานที่เขาไป
แต่
อย่างวัน
ไม่
ในสิ่งที่แต่ในสิ่ง
นั้นอย่าง
ไม่ไม่ให้กำให้การให้กำลังใจเขายังไงตอนนั้นจากรอบวันแรกที่แบบเขาเจอปัญหาหนักพอวันที่สองต้องขึ้นเวทีกับเรา
จริงๆผมเชื่อว่าบางทีอ่ะการพูดอ่ะมันไม่ได้ไม่ได้ไปช่วยอะไร ผมผมผมแค่มองตาเขาก็รู้แล้วว่าเขาพร้อมที่จะแบบพัฒนาขึ้นไปอีกแบบขึ้นไปอีกเพราะว่าอย่างที่บอกคือ technical problem เรา
อ่า
ช่วยอะไรไม่ได้
ได้
วันแต่วันตอนจบ พอพวกคุณก็ระบายความรู้สึกกันนะคะเออก่อนจะโชว์เลย
ใช่ใช่ใช่ คือผมก็เชื่อว่าทุกคนอ่ะ เราเราเป็นนักร้องนะเราไม่ใช่ machine นะ
อ่า
บางทีมันมีแบบผมเนี่ยไอ้ลืมเนื้อเนี่ย ประจำ
อ่า
ร้องเพี้ยนบ้างนู่นนี่บ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าเราสุดท้ายเราคือมนุษย์เราไม่ใช่เราเรา เราไม่ใช่แบบว่า machine ที่แบบเป๊ะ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 อะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นผมว่าเออใครก็แบบสามารถแบบจะตรงนี้ได้แต่ว่าแค่ว่าเรารับมือกับมันไงแล้วเราทำให้มันดีขึ้นอย่างไรมากกว่าใช่
เป๊ะๆได้ อ่าได้ แก้ปัญหายังไง แต่ว่าได้เห็นความตื่นเต้นของเขาไหมฮะกับการขึ้นโชว์
ผมว่าทุกคนตื่นเต้นนะ
อืม
ผมตื่นเต้นมากนะเอาจริงเพราะว่าทุกคนอ่ะมี sequence โชว์กันแค่สี่เพลงเราต้องทำให้สุดในทุกๆ sequence เพราะฉะนั้นน่ะผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็มันมีอะไรหลายอย่างเช่นว่าตอนเช้าอย่างเงี้ยมันมีมี smoke อะไรเงี้ยตอน run through เข้าไปในคอเสียงจะมาไหมวะ
อ๋อ อ่า
อะไรอย่างเงี้ยก็มี
อ่า
ก็ถือว่าผ่านไปด้วยดี
ใช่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 
จะมีอีกไหมคะ หลายคนถามว่าสี่คนจะมารวมตัวกันอีกไหมคะ อยากดูอีก
เดี๋ยวโทรหาทอยกันว่าทอยมันจะออกจากถ้ำเมื่อไหร่อีกทีนึง
ถามว่าเงินเติมเกมหมดหรือยัง
เออต้องต้องถามผมต้อง
เออเราต้องให้เพื่อนใช้เงินเยอะ
ผมใช่ผมต้องไปแบบเปย์ดิเปย์เปย์ในเกมเลยอะไรเงี้ยเพื่อให้เอามาแต่ว่าอย่างที่บอกคือแบบติดตามผลงานแล้วก็
จะได้ออกมาทำงาน
หวังว่าจะได้เห็นผลงานพวกเขาจริงๆอ่ะมันมันเป็นความรู้สึกที่จริงมากๆเพราะเรารู้สึกว่าแบบทุกคนควรค่ากับการทำเพราะฉะนั้นก็แบบว่า รอเราเหมือนกันทุกคนมากๆ
ๆ เหมือนวันนั้นคือที่พอทอยพูดเจฟพูดขึ้นมาทันทีว่า
โอ้โห คือผมอะ sentimental กับทอยอยู่แล้วเพราะว่าทอยบอกเออกูไม่ทำเพลงแล้วกูแบบไปเบื้องหลังแล้ว นี่พูดอย่างจะร้องไห้แต่ว่าคือรู้สึกว่า มึงไม่ควรหยุดทำเพลงจริงเพลงมันเป็นแบบ คือเขาคือ king ในในที่ของเขาจริงๆอ่ะและแบบร้องเพลงอะไรมาก็คือทอย มึงเป็นนักร้องเพื่อนมึงจะเป็นโปรดิวเซอร์ก็ด้วยก็ได้แต่มึงคือนักร้องมึงต้องอย่าหยุดร้องเพลง
ร้องเพลงเราก็ยังเป็นเพลงของเรา
ใช่ ใช่จริงๆแล้วผมชอบด้วยผมชอบฟังเปิดเข้าไปฟังแบบทอยมึงร้องโคตรดีเลยว่ะ อยากอยากฟังแบบเต็มๆเพลงอ่ะแบบทำให้ฟังได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะว่า มันดีจริงๆอ่ะไม่อยากให้มันหายไปอ่ะเอออยากให้มันทำเพลงต่อไปเรื่อยๆนี่กดดันผ่านสื่อเลยนะเนี่ย
อ่
อ่า
ทำเพลง
า
ไม่จริงพอเขา
เพื่อนทำเพลงเพื่อน
เออ
พูดเสร็จแล้วเราลงไปคุยกับเขาไหมว่าเขาจะกลับมาไหมเพราะว่า
อ๋อผมผมยังย้ำต่อไปเรื่อยๆผมไปนั่งอยู่ห้องเขาแล้วผมบอกทำเพลงเถอะทำเพลงเถอะ
กอกกูเหรอ
อ๋อไปกรอกหู
จนจนทอยบอกว่าเออกูทำแล้วกูทำแล้ว
อ่ะ
เรา
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเค เพราะฉะนั้นเจฟห้ามซื้อกีตาร์ทอยทอยจะได้กลับมาฟังเพลง
ผมก็เลยไม่ซื้อผมสั่งกีตาร์ใหม่
อ้าว
อ่ะพี่เจฟอย่าเพิ่งถ่ายรูปก่อน
เจ๊ไข่
อ่ะพี่เจฟ